ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวบาร์บี้เอลซ่านะคะ เป็นของไม่แท้นะ <coughs> 60 บาทเอง ก็ไปดูกันเลย ก็เป็นตัวนี้นะ เปียแม่ต้องถักให้ใหม่ มันไม่สวยตอนแรก ไม่ค่อยสบายนะ <coughs> เป็นไข้หวัดลงคอ นี่ แค่
เราทำเหมือนเขาคือศัตรู
ได้
อีกทั้งเราไม่อาจยอมให้ซันวางไข่แตกฉานซ่านเส้นธุรกิจ
ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะ
และที่แน่ๆเรายั่วทารกของเน่าเหล่า
ก็ถอดออก ได้ ถ้าถอดออกแล้วนี่ก็จะเป็น
เข้าใจ
เสื้อคลุมกากเพชร อาจจะได้ยินเสียงรถอาจจะได้ยินเสียงทีวีหน่อยนะ แล้วก็เราเปิดทีวีอยู่ เป็นเสื้อคลุมยาวอย่างนี้เลยนะ มีแขน ของปลอม แต่ก็โอเคเราก็ชอบ นะ ถ้าถอดออกมาก็จะเป็นเสื้อเกาะอกแค่นี้
เชิญครับเชิญสวัสดีครับ
นี่นะ หน้าตาเขาก็เป็นอย่างนี้ ตาใหญ่ๆ ผมนุ่มมากเลย รองเท้าเป็นสีแดง
ที่ใส่สูทแดงนี่นะ ชื่ออากังเป็นหัวหน้าก่อการไต้หวัน เดี๋ยวเขาคงในชินจูกุ ส่วนคนสูงที่ยืนข้างๆเขา ชื่อเรื่องที่เขาพวก
ก็เห็นรู้ไงว่ามันเป็นของปลอม นี่นะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย